วันนี้ก็เป็นเช้าวันจันทร์ที่เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พวกเราก็มา กระทำกิจที่ควรทำเหมือนเดิม หลังจากที่ เว้นห่างไปอยู่ สองสาม วัน เมื่อนี้ เอาธรรมะเรื่องหยังดี เอาเรื่องนี้ละกัน เพิ่งเว้าไปเมื่อคืน แต่ว่าพวกเฮาหลายคนกะ อาจสิบ่ได้ยินได้ฟังหรือบ่ทันได้เข้าใจปานใด ก็เป็นเรื่องนี่ล่ะ ความเชื่อเรื่อง กรรม เชื่อเรื่องสุขทุกข์สามแบบ อันเป็นความเชื่อที่มีมาแต่ครั้งพุทธกาล ปัจจุบันความเชื่อนี้ก็ไม่ได้ห่างหายไปจากคนไทยแม้แต่น้อยเดียว อันดับแรกเชื่อว่าสุขทุกข์ หรือ อทุกขมสุขที่เกิดกับเรา เกิดเพราะผลจาก การกระทำใน การก่อน อย่างเดียว สอง เชื่อว่าสุขทุกข์หรือไม่ทุกข์ไม่สุขที่เกิดขึ้นกับเรา เกิดขึ้นเพราะ มี ผู้ยิ่งใหญ่ดลบันดาล อันสุดท้ายนะเชื่อว่าสุขหรือทุกข์ หรือไม่ทุกข์ไม่สุขที่เกิดขึ้นกับเรา เกิดขึ้นเพราะ ไม่มีเหตุไม่มีปัจจัย หมายความว่าเกิดเองลอยๆ มื้อนี้เฮาสิมาสนใจเรื่องที่สองนะ อันเป็นเรื่องที่ ปัจจุบัน นะในบ้านเมืองไทยเฮาถือกันแห้งถือกันหลาย นะที่เชื่อว่าสุขหรือทุกข์นะเกิดขึ้นเพราะ ผู้เป็นใหญ่ หรือผู้เป็นเจ้าเป็นผู้ดลบันดาล ซึ่งพระผู้มีพระภาคของเฮานี่ เมื่อ พระองค์ได้ทราบข้อมูลอย่างนี้ว่ามีสมณพราหมณ์พวกหนึ่ง มีถ้อยคำอย่างนี้มีความเห็นอย่างนี้ ว่าสุขหรือทุกข์ นะหรืออทุกขมสุขที่บุคคลได้รับ ทั้งหมดนั้น เป็นเพราะ อิศวรเนรมิตก็คือเป็นการบันดาลของ ผู้เป็นใหญ่ ของพระผู้เป็นเจ้าแน่ของผู้นั้นผู้นี้แน่ พระผู้มีพระภาคแก้จังใดพระองค์ก็เลยเข้าไปถามว่าที่พระผู้มีพระภาคได้ยินได้ฟังว่า พวกสมณพราหมณ์พวกนี้พวกเจ้า มี ถ้อยคำจังสี่มีความเห็นจังสี่ว่า สุขทุกข์นะที่ ได้รับนะของบุคคล เกิดขึ้นเพราะ นะอิศวรเนรมิตให้ แม่นบ่ ถ้าสมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นยอมรับว่าจริง พระผู้มีพระภาคก็สิถามต่อไปอีกว่าอ้าว เช่นนั้นแล้วคนที่ฆ่าสัตว์ ก็เป็นผลเพราะว่า อิศวรเนรมิตหรือเทวดาบันดาลแม่นบ่ การที่เราลักทรัพย์ นะหรือการที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งนะลักทรัพย์ของผู้อื่น นั่นก็ต้องเป็นเพราะการดลบันดาลของพระผู้เป็นเจ้าเป็นแน่ การที่เขาประพฤติผิดพรหมจรรย์ หรือพูดโกหกพูดยุยงให้แตกกันพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อ มีใจ เพ่งเล็งทรัพย์ของผู้อื่นมีจิตพยาบาทมีความเห็นที่ผิด แต่ละอย่างเหล่านี้ล้วนแต่เป็นการ บันดาลของอิศวรหรือ นะผู้เป็นเจ้าผู้เป็นใหญ่ดลบันดาลใช่หรือไม่ เอาหมู่เจ้าไปฆ่าสัตว์นี่หมู่เจ้า ฆ่าย้อนผู้อื่นสั่งหรือเจ้าของฆ่าเอง นะ นี่แล้ว พระองค์ก็กล่าวอีกว่าเมื่อมัวแต่ถือเอาการเนรมิตของอิศวร มาเป็นสาระสำคัญดังนี้ คนเหล่านั้นก็ไม่มีความอยากจะทำ หรือไม่มีความพยายามทำในข้อที่ว่าสิ่งนี้ควรกระทำ หรือสิ่งนี้ไม่ควรกระทำอีกต่อไป เมื่อสิ่งควรกระทำและสิ่งไม่ควรกระทำไม่ถูกทำหรือไม่ถูกละเว้นให้จริงๆจังๆกันแล้ว คนพวกที่ไม่มีสติคุ้มครองตนเองเหล่านั้น ก็ไม่มีอะไรที่จะมาเรียกตนเองว่าเป็นสมณะอย่างชอบธรรมได้ อืม นี่ละ นี่คือเป็นข้อวิธีการโต้แย้งด้วยเหตุผลว่า เอาคันคิดว่าสุขทุกข์ หรืออทุกขมสุขที่เกิดขึ้น เป็นเพราะการดลบันดาลของ ผู้เป็นเจ้าผู้เป็นใหญ่ พระเจ้าเฮ็ดของบ่ดีไป ก็แสดงว่า ผู้เป็นเจ้าของ ที่เจ้านับถือนี่ เป็นคนพาเฮ็ด สรุปแล้วเป็นเทวดาดีหรือบ่ดีนะผู้เป็นเจ้านี้เป็น คนที่ดีหรือไม่ดีที่ พาคนทำ สิ่งที่เป็นอกุศล ที่สำคัญคือหยังคันไปมองไปคิดว่า มีอีหยังมาบันดาลชีวิตเฮาได้ ถามว่าต่อไปผู้ใดสิอยากเฮ็ดเวียก ต่อไปผู้ใดสิอยากขวนขวาย นะสู่ชีวิตเจ้าของ กะทานั่นแล้ว ถ้าเออ เทวดาเพิ่นสิเฮ็ดให้ดอกนะถ้าเด้อเดี๋ยว นะ พระผู้เป็นเจ้าเพิ่นสิบันดาลให้ดอกแม่นดอก ถ้าโลดเดี๋ยวนะ เทวดาองค์นั้นองค์นี้เดี๋ยว พญานงพญานาคมันมาบันดาลให้ดอก มันก็บ่แม่นซั่นแหล้ว ถึงเวลาหิวข้าวก็ต้องไปหาแนวกินคือเก่า เห็นบ่อยากกินหยังก็ต้องเฮ็ดกินซื้อกินคือเก่า บ่เห็นผู้ใดมาเสกมาสรรให้ เห็นบ่อยากกินข้าวก็ยังต้องเฮ็ดไร่เฮ็ดนาคือเก่า บ่เห็นมีผู้ใดมา เสกสรร ให้ข้าวให้น้ำเฮาซ้ำ แต่แปลกได้ คนผัดเชื่อเชื่อแห้งๆนะ ยอมทุ่มเททุ่มเงินทองลงไปบ่น้อยได้ เพราะไปเข้าใจว่านั่นล่ะ สุขก็ตามทุกข์ก็ตามไม่ทุกข์ไม่สุขก็ตามที่เกิดขึ้น นะเป็นผลมาจากการเนรมิตของ นะพระผู้เป็นเจ้า นี่นะเจ้าเฮ็ดดีเฮ็ดบ่ดีกับพระผู้เป็นเจ้าหมู่เจ้าติเป็นผู้เฮ็ดให้ มันบ่แม่นเด้ เพราะอย่างเมื่อเราฆ่าสัตว์เราก็ได้รับทุกข์นะ เมื่อเราประพฤติผิดในกาม นะหรือพูดโกหก หรือ ถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้เราเองก็ต้องได้รับทุกข์ สรุปแล้ว สุขหรือทุกข์ที่เกิดขึ้นนะ มันก็มาจากฝีมือหรือผลพวงจากการกระทำของเรานั่นเอง บ่ได้เกี่ยวเลยกับเทวดาบ่ได้เกี่ยวเลยกับ ผู้นั้นผู้นี้ นี่แหละเรื่องนี้ที่ พวกเราต้องเข้าใจ แล้วก็ต้องตระหนัก พิจารณาให้ดี ว่าโอ้ สิ่งที่เราเข้าใจ สิ่งที่เราเชื่อถือและทำตามๆกันมา กับสิ่งที่พระผู้มีพระภาคกล่าวสอน มันสวนทางกัน และไม่น่าเชื่อว่าความเห็นเหล่านี้ มีมาตั้งแต่ ครั้งพุทธกาลหรือเป็นไปได้ว่ามาก่อนครั้งพุทธกาล เห็นว่าพระผู้มีพระภาคอุบัติขึ้นแสดงธรรมตรัสรู้ออกมาแล้ว เพื่อแก้ไขความเข้าใจคลาดเคลื่อนตรงนี้ แต่เหตุอันใดปัจจุบัน ก็กลับเข้าข้องเก่าอีก นะ กลับมาเชื่อเรื่องแก้บนกลับมาเชื่อเรื่อง ขอ นะ กลับมาเชื่อเรื่องไหว้เรื่องบวงสรวงเอา แปลกมาก คนอื่นจะเป็นอย่างไรสร้างเขา แต่เราต้องทราบว่าเออ สุดท้ายแล้วสุขทุกข์ที่เกิดขึ้นกับเรา นะเกิดขึ้น เพราะการกระทำของเรานั่นแหละ เราสร้างเหตุแห่งสุขเราก็ได้รับความสุข เราสร้างเหตุแห่งทุกข์เราก็ได้รับความทุกข์บ่เกี่ยวกับไผจังที่บอก พระเจ้าหิวข้าวก็แค่ไปกินข้าวเทวดาเห็นให้เจ้าอิ่มบ่ได้เด้ บ้านซองเฮียนซ่านจะลองมาทำความสะอาดเบิ่ง แต่ก็ตั้งพานบายศรีบวงสรวงไว้หน้าบ้านเบิ่ง ให้บ้านซองมันเมียนให้มันสะอาด ก็หกคือเก่าแม่นบ่ อืม เฮ็ดอยู่เบิดมื้อจักสิผู้ใดจักสิว่าจั่งใด นี่ล่ะ นี่ล่ะพวกเฮาก็พยายามนะ ปลูกฝังนะความเข้าใจที่ถูกต้องในเรื่อง กรรมอย่างนี้ แล้วก็ทำตัวเป็นตัวอย่างให้ลูกให้หลานเพิ่นเห็นว่าเออ อยากสิได้หยังมันต้องลงมือเฮ็ดนะ บ่แม่นว่าอยากสิได้หยังเจ้าไปขอเจ้าไปบน ซอยบ่ได้ดอก เห็นว่าไปสอบปลัดนั่น ผู้อยากได้ปลัดก็มีตั้งหลายเทวดาที่ซอยไป เออ ก็นั่นแล้ว นี่ล่ะ เรื่องของกรรมที่เราต้องเข้าใจ ว่าสุขทุกข์นะหรือไม่ทุกข์ไม่สุข นะจะเกิดหรือไม่เกิด ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ ผลจากกรรมเก่าอย่างเดียวไม่ได้เกี่ยวข้องกับ ผู้เป็นเจ้าหรืออิศวรเป็นผู้เสกสรรดลบันดาลให้ ธรรมดา ความเข้าใจคลาดเคลื่อนพวกนี้มันก็เกิดขึ้นได้ เพียงแค่ว่าเรา ก็ต้องเอาตัวเองออกจากความเชื่อเหล่านั้น ให้มาเชื่อเรื่องที่ถูกให้มาเชื่อเรื่องกรรม ให้มาเชื่อเรื่องการกระทำและผลที่เกิดขึ้นจากการกระทำ นี่ละธรรมะที่นำมาฝากให้พวกเฮาได้ยินได้ฟังในช่วงเช้าวันนี้ ก็หวังว่าหมู่เจ้าสิตั้งใจเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเด้อ อืม บ่แม่นว่าจะไปขอจะไปบนใดอืม นั่นล่ะ อันนอสุดท้ายก็ขออนุโมทนาในเจตนาอันเป็นกุศลที่พวกเราได้มาตั้งใจถวายทาน มารักษาศีลมาปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ด้วยเหตุปัจจัยอันดีทั้งหลายที่เราได้สร้างและสั่งสมมาจงเป็นผลให้เราได้รับอานิสงส์ตามที่พระผู้มีพระภาคตรัสเอาไว้ทุกประการไม่ว่าจะเป็นผู้มีความสุขความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน มีความสุขความเจริญก้าวหน้าในชีวิตทางโลก มีความสุขความเจริญก้าวหน้าในทางธรรมเป็นผู้ไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อมถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อม ที่สุดก็ขอให้ได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จผลอย่างนิพพาน พ้นทุกข์ในอนาคตกาลอันใกล้โดยทั่วหน้ากันทุกคนทุกท่านเทอญ
ใช่ เตรียมตัวกราบพระพร้อมกัน กราบ กล่าวคำถวายอาหารร่วมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายภัตตาหาร และของบริวารเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ โปรดรับภัตตาหาร และของบริวารเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อทำให้แจ้งซึ่งนิพพาน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุตั้งใจฟังอนุโมทนา อายุโทพลโททีโร วันนาโทปฏิภาณโท สุขาสาธาตาเมธาวีสุขังโสอธิคาชติ อายุงทัตตวาพลังวันนังสุขันจาปฏิภาณโท ทีคายุยาสวาโหติยาถายาทุปปาชติติ กาเลททันติสปัญญาวทัญญูวีตมัจฉรากาเลนะทินังอริเยสุอุชุภูเตสุตาทิสุ เวปัสสนมนาตัสสาวิปุลาโหติทาขีนา เยตถาอนุโมทันติเวยาวัจจังกโรนติวา นาเตนาทาขีนาโอนาเตปิปุญญาสาภาคิโน ตัสสมาทาเทอปติวานาจิตโตยาถาทินังมหาพลัง ปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิทาโหนติปานินันติ
กราบพระพร้อมกันกราบ